สวัสดีครับ ขอแนะนำสถานที่ที่สำคัญอีกที่หนึ่งครับ นี่คือถนนพงเพชรสองนะครับ ด้านหน้าก็คือสถานีขนส่งผู้โดยสาร กรุงเทพมหานครหรือว่าจตุจักรหรือว่าหมอชิตสองครับ จุดนี้ก็คือสะพานลอยนะครับ สะพานลอยข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับ จุดที่จะแนะนำวันนี้นะครับก็คือ จุดนี้ครับ สถานีเดินรถโดยสารขนาดเล็กวงเล็บว่าจตุจักรนะครับ ของบริษัทขนส่งจำกัดกระทรวงคมนาคมนะครับ หรือที่เราเข้าใจก็คือ สถานีรถตู้นะครับ สถานีรถตู้นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงข้าม ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับ สถานีขนส่งหมอชิตสองนะครับ ก็จะมีรถตู้เข้ามาในลักษณะนี้ครับ ในการเดินทางนั้นนะครับ เมื่อเราจะไปรถตู้นะครับ เรามาถึงสถานีขนส่งหมอชิตแล้ว เราก็ต้องเดินข้ามมานะครับ เดินข้ามสะพานลอยเข้ามา ก็จะเป็นการให้บริการอาคารรถโดยสารขนาดเล็ก ซึ่งเป็นรถตู้นะครับ ซึ่งมีจำนวนมากนะครับ วิธีการก็คือเราเข้ามาก็มีประชาสัมพันธ์นะครับ มีจุด ก็จะมีจุดประชาสัมพันธ์แจ้งให้เราทราบนะครับ เราก็เข้าไปตามอาคาร ก็จะมีอาคาร ก็จะมีอาคาร A นะครับ ไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อาคาร B ไปภาคกลาง อาคาร C ไปภาคตะวันออก และการเป็นศูนย์อาหารครับ นี่คือพื้นที่ด้านหน้านะครับ อาคารต่างๆนั้นมีจำนวนมากนะครับ รองรับทุกภาคนะครับ รองรับทุกภาค ซึ่งในตรวจสอบขั้นต้นแล้วจะมีจำนวนอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ช่องนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ช่องก็จะรองรับรถตู้ได้ เดินทางได้สะดวกนะครับ เดินทางได้สะดวก หลายๆท่านก็สะดวกในการเดินทางรถส่วนตัว หรือรถประจำทางก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าท่านจะเดินทางโดยรถตู้นั้น ก็จะมีแนวทางให้ชมดังนี้นะครับ นี่ก็คืออาคารดีนะครับ อาคารแต่ละอาคารก็จะชัดเจนนะครับ แจ้งให้ทราบว่าเราจะไปจุดไหน นี่ก็คืออาคารดีนะครับ นี่คือทางเข้าชานชาลาครับ นี่คือบรรยากาศทั่วไปนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นทางออกที่เป็นขึ้นไปทางด่วนบางนาแจ้งวัฒนะครับ นี่คือตึกอำนวยการ นี่คือช่องจราจรช่องที่หนึ่งนะครับ ช่องนี้คือช่องที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกครับ งั้นก็มีจำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบหกช่องครับ นี่คือพื้นที่ทั่วไปนะครับ ด้านบนก็คือทางด่วนนะครับ ทางด่วนบางนาแจ้งวัฒนะดาวคะนองครับ นี่ก็ขอแนะนำการใช้รถตู้นะครับ ปัจจุบันนี้ อยู่ที่ตรงข้ามสถานีขนส่งหมอชิตสองแล้วนะครับจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบหกช่องวิ่งครับ ขอบคุณครับ